อุ้ยเหนียวมากเลยอ่ะ อู้ เอาแล้วนะคะ อืม น้ำผึ้งเต็มปาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง Yukyik On The Go ค่ะ แต่วันนี้ Yukyik ไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยวนะคะ แต่ Yukyik พาทุกคนมากินค่ะ และวันนี้ยิกจะมาชิมรวงผึ้งค่ะ เป็นรวงผึ้งครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ยิกได้กิน คือจริงๆอ่ะ ยิกชอบซื้อเยลลี่น้ำผึ้งจากร้านนี้ เวลาเขาแบบไปออกบูธออกกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิกก็จะซื้อเยลลี่น้ำผึ้งมา แล้วก็ เห็นเจ้ารวงผึ้งตัวนี้ตลอดเลย แต่ว่ายิกไม่เคยกินเลย วันนี้ยิกจะมาลองกินรวงผึ้งครั้งแรกในชีวิตค่ะ อันนี้จะเป็นเยลลี่น้ำผึ้งจากอำนาจเจริญฟาร์มผึ้งนะคะทุกคน กระปุกน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก ร้านนี้อร่อยมากนะทุกคน ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่อำนาจเจริญหรือว่ามาเที่ยวอำนาจ ถ้าเจอร้านนี้อย่าลืมแวะชิมนะคะ อันนี้ยิกก็ไม่ได้สปอนแต่ว่ายิกก็อุดหนุนเขาประจำก็เลยจะมาชิมให้ดู เดี๋ยวยิกจะมาชิมสิ่งที่ยิกไม่เคยกินเลยในชีวิตนะคะทุกคน ก็คือรวงผึ้ง แต่ว่ารวงผึ้งที่ยิกซื้อมาตัวนี้เป็นกระปุกเล็ก เป็นกระปุกจิ๋วๆมินิมินิกระปุกใหญ่ก็มีนะ แต่ว่ายิกขอชิมดูก่อน หอมเป็นกลิ่นน้ำผึ้งอะ ก็รวงผึ้งเนาะ นี่ค่ะข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรวงผึ้งสีขาวๆ แล้วก็มีน้ำผึ้ง มาด้วย ชิมกันเลย อุ้ยเหนียวมากเลยอ่ะ โอ้ เอาแล้วนะคะ หืม ทุกคน มันหวานหวานหนืดหนืดน้ำผึ้ง แล้วคือน้ำผึ้งฉ่ำมาก กัดเข้าไปคำแรกคือแบบ ฟินมากเลย ไหนขอลองอีกคำหนึ่งสิ อืม น้ำผึ้งเต็มปาก เยิ้มๆเลย อืม ทุกคน หวานมาก แบบ มันหวานชื่นใจ แล้วต่อไปเราจะมากิน เยลลี่น้ำผึ้ง แต่อันนี้ยิบอกก่อนว่ายิเคยกินแล้ว ส่วนรวงผึ้งยังไม่เคย แต่ว่าได้ลองแล้วก็รู้สึกฟิน มันชื่นใจ หวานชื่นใจดี ถ้าเอาไปทำน้ำผึ้งมะนาว นี่น่าจะ work เลย เยลลี่น้ำผึ้งค่ะทุกคน ดึงดึง ยังไงดีอะช้อนเปื้อน ใช้มือได้ไหม จึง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  เราจะมารับความดึงดังดึงดังจากเยลลี่นะคะ ฟิง อือหือ อืมเคี้ยวหนุบหนับ เคี้ยวหนุบหนับมาก อืม ฟิน อีกคำค่ะ อืม ทุกคน มันดึงดังดึงดังในปาก คือแบบว่าเวลายิกไปงานที่เขาออกบูธอะยิกจะชอบซื้อร้านนี้มาก เวลาเลิกงานมาแล้วมันเหนื่อยแล้วพอได้มากินแล้วมันชื่นใจ อืม เดี๋ยวเราจะลองเอา เยลลี่น้ำผึ้ง จิ้มกับน้ำผึ้งที่ออกมาจากรวงผึ้งว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงโอ้ย น้ำผึ้งสีใสมากค่ะทุกคน คือเราดูเรารู้เลยว่าร้านเขาใส่ใจในการผลิตมากๆ น้ำผึ้งก็ใสมากๆค่ะทุกคนสะอาดมากๆ อันนี้คือจิ้มแล้ว อืม อร่อย หวาน หวานเกิน หวานเจี๊ยบเลยครับ อืม ชื่นใจมากทุกคน เดี๋ยววันหลังยิกจะลองทำน้ำผึ้งมะนาวมาให้ทุกคนดู มันต้องฟินมาก แน่ๆเลย เนื้อดึงดังดึงดัง อืม นี่ค่ะ อืม เติมความหวานให้ชีวิต โอ้ น้ำผึ้งเยิ้มเลย อืม หมดแล้วอ่ะ อยากกินอีก สำหรับความรู้สึกที่ได้กินรวงผึ้ง ครั้งแรกของ Yukyik มันก็รู้สึกแบบฟิน อีกคำค่ะ อืม ทุกคน มันดึงดังดึงดังในปาก คือแบบว่าเวลายิกไปงานที่เขาออกบูธอะยิกจะชอบซื้อร้านนี้มากร้านเขา เดี๋ยวคลิปต่อไปยิกจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะกินอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะทุกคน วันนี้จะบอกว่าชื่นใจมากหายเหนื่อยแล้วนะคะ <sighs> หวานฉ่ำ จะบอกว่าน้ำผึ้งมีผลประโยชน์ เอ้ย มีประโยชน์มากค่ะ <laughs> ผลประโยชน์ มีผลประโยชน์อะไรก่อน เอาละค่ะทุกคนวันนี้ยิกก็ขอจบคลิปการกินเพียงแค่นี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปพบกันคลิปหน้านะคะ ว่ายิกจะเอาอะไรมากิน หรือยิกจะไปเที่ยวที่ไหนในช่อง Yukyik On The Go ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มีเหลือให้เขาไหมเนี่ย
ฮะ
เหลือรวงผึ้งให้เขากินไหมเนี่ย
เขากินหมดแล้ว